สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ Talk of the Tech รายการที่จะพูดทุกอย่างเกี่ยวกับวงการไอทีและวงการเกม ข่าวแรกไป soft ๆกันก่อนนะครับ กับคดีวงการเกม กับคดีตัวอย่างที่ใครที่กล้าลองดีกับค่ายเกมอย่าง Rockstar กับแฮกเกอร์หนุ่มวัย 18 ปี ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มแฮกเกอร์ Lapsus$ และเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ข้อมูลเกม GTA หลุดครั้งใหญ่ในปีที่แล้ว ล่าสุดนะครับนายคนนี้ได้โดนโทษหนักไปก็คือถูกตัดสินให้จำคุกในโรงพยาบาลเรือนจำตลอดชีวิต ซึ่งวีรกรรมของแฮกเกอร์คนนี้ก็คือปล่อยคลิปหลุด gameplay เกือบ100คลิปทำให้เกิดความเสียหายกับบริษัท Rockstar Games ที่เป็นผู้พัฒนาเกมดังกล่าว จนต้องใช้เงินกว่า 5 ล้านดอลลาร์ และใช้เวลาพนักงานนับหลายพันชั่วโมงในการกู้คืน เรียกได้ว่ารอบนี้ Rockstar เขาเอาจริง ลงดาบจริง ข่าวต่อไปนะครับ ใครที่กำลังติดตามการ์ดจอใหม่จากทาง NVIDIA เนี่ย นี่คือข่าวลือล่าสุดจากทาง TechSpot มีข่าวลือว่า NVIDIA เนี่ยอาจจะเปิดตัวการ์ดจอ GeForce RTX 5000 Series ใน codename Blackwell ในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2024 นี้ โดย NVIDIA เนี่ยต้องรีบเปิดตัวก็เพื่อให้สามารถดึงดูดลูกค้าได้ไวกว่า AMD RDNA 4 หรือว่า RX 8000 Series นั่นเอง และข้อมูลที่หลุดมาตอนนี้นะครับเขาคาดการณ์กันว่าจะแรงขึ้น 1.7 เท่าจากรุ่นเดิม โดยมีแกนประมวลผลเพิ่มขึ้น 50% Bandwidth เพิ่มขึ้น 52% Clock Speed เนี่ยเพิ่มขึ้น 15% และ Cache L2 เนี่ยเพิ่มขึ้น 78% สำหรับใครที่กำลังติดตามการ์ดจอใหม่จากทาง NVIDIA 5000 Series เนี่ยเก็บเงินรอไว้ได้เลย 5000 Series มาแน่นอนท้ายปี 2024 นี้ มาที่การ์ดจอฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับ อย่าง Moore Threads ผู้ผลิต GPU สัญชาติจีน ได้เปิดตัวการ์ดจอ MTT S4000 การ์ดจอตัวใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อทำงานคู่กับ AI โดยเฉพาะ โดย MTT S4000 เนี่ยมีหน่วยความจำ GDDR6 ขนาดถึง 48 GB และหน่วยประมวลผล CUDA Core ถึง 1240 หน่วย ซึ่งสามารถรองรับงาน AI ได้แบบเต็มที่ ใครที่กำลังคิดว่าเราอยากลองเล่น Counter Brand เนี่ยลองดูนะครับ Moore Threads มาแน่นอน มาพักเบรกกันที่โปรโมชั่นดีๆจากทาง Advice กันก่อนนะครับ หยุดยาวทั้งทีก็ต้องซื้อคอมใหม่ แต่ก็ต้องซื้อที่ Advice ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าซื้อทั้งคอม ซื้อทั้งการ์ดจอ แถมจอ แถมหูฟัง แถมด้วย Steam Wallet สูงสุดถึง 3,000 บาท ซื้อการ์ดจอหรือคอมประกอบที่ใช้การ์ดจอ RTX 4060 ถึง 4070 Ti รับไปเลยครับ True Wireless ASUS ROG Sentry มูลค่า 2,900 บาท มีคอมแล้วก็ต้องมีจอดีๆ สักชิ้นใช่ไหมล่ะ ซื้อการ์ดจอหรือคอมประกอบที่ใช้การ์ดจอ RTX 4080 ถึง 4090 ครับ รับไปเลยครับ จอ LG 27 นิ้ว ในมูลค่า 2,650 บาท แต่นะครับ แต่ใครที่อยากซื้อคอมกับ Advice เนี่ยเขามีแถม Steam Wallet สูงสุดถึง 3,000 บาทเลยนะ แค่ซื้อคอมประกอบที่มีการ์ดจอ RTX 40 Series แค่นี้โปรโมชั่นนี้มีถึงแค่วันที่ 25 ธันวาถึง 2 มกรานี้เท่านั้นนะครับ รีบช็อปก่อนโปรหมดนะครับ แล้วเจอกันมาที่ข่าวสุดท้ายของเรานะครับ กับหน่วยประมวลผลขนาดเล็ก หรืออย่างชิปจากทาง Qualcomm ได้เปิดตัว Snapdragon X Elite หรือเป็นชิป SoC ที่ช่วยให้อุปกรณ์ชนิดพกพาเนี่ยมีประสิทธิภาพและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ถึงขนาดที่ว่าเขาได้เคลมไว้เลยนะครับว่าเหนือกว่าชิป Apple M3 กันเลยทีเดียว ไม่พอนะครับ ทาง Qualcomm ยังลั่นต่อครับว่าเหนือกว่าชิป x86 ของทั้ง AMD และ Intel อีกต่างหาก ซึ่งทาง Qualcomm เนี่ยได้เผยว่าชิป Snapdragon X Elite ของเขาเนี่ยมี CPU จากทาง Oryon ที่ให้ความเร็วเหนือกว่าชิป Apple M3 ถึง 21% และใช้พลังงานน้อยกว่าชิป Apple M2 ถึง 30%ซึ่งสำหรับโน้ตบุ๊กที่จะมาพร้อมชิป Snapdragon X Elite นี้นะครับ โดยคาดว่าจะมีจำหน่ายในช่วงกลางปีหน้านะครับ โดยจะมีทั้งจากแบรนด์ Acer Asus Dell HP Honor Lenovo Microsoft และ Samsung ครับสำหรับใครนะครับที่เป็นสายคอมพกพาหรือว่ามือถือเนี่ยก็ลองติดตามชิป Snapdragon X Elite ตัวนี้ไว้มาแน่นอนครับที่ Advice สำหรับข่าววันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามรายการ Advice Talk of the Tech ก็สามารถติดตามได้นะครับทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ